สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาณ RCA รุ่น MP-A7 สินค้าชิ้นนี้สามารถป้องกันแม่เหล็กขับเสียงอย่างดีเสถียรกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และลดเสียงรบกวนได้เยอะมากๆเลยนะคะ หัว RCA ของเขานะคะ จะเคลือบทองไม่เป็นสนิมส่งสัญญาณเสียงได้เป็นอย่างดี ส่วนสายของเขาจะทำจาก PVC เกรดดีแข็งแรงยืดหยุ่นมีความทนทานสูง สายของเขาจะยาวอยู่ที่ 1.5 เมตร สายหนาอยู่ที่ 6 มิลลิเมตร สามารถรองรับได้หลากหลายอุปกรณ์เลยนะคะ Output จะเป็น CD DVD TV ส่วน Input นะคะจะเป็น Soundbox Amplifier วัสดุของเขาจะแข็งแรงทนทานเสียงดีเสียงคมชัดระดับสูง สินค้าชิ้นนี้นะคะ ทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ